เป็นไงบ้างธนูพิษวันนี้
พี่แดงทำตามสัญญาด้วยนะ พี่แดงทำตามสัญญาด้วย
ครับผม ยังไงครับธัญญาคือ
ชิงแชมป์ร้อยแปด
ชิงแชมป์ร้อยแปดประเทศไทยเหรอครับ
ใช่อะไรก็ได้ผมเป็นแชมป์อ่ะ
ประเทศไทย มีประเทศไทยกับอ้อมน้อยนะตอนนี้
อ้อมน้อยก็ดีประเทศไทยก็ได้
อืมอ่ะธนูพิษวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็วันนี้ก็ ก็เน้นหมัดมาเป็นพิเศษครับ
เล่นมาเป็นพิเศษคิดว่าจะจบไวยกแรกไหมเนี่ย เป็นไงบ้างธนูพิษวันนี้
พี่แดงทำตามสัญญาด้วยนะ พี่แดงทำตามสัญญาด้วย
ครับผม ยังไงครับธัญญาคือ
ชิงแชมป์ร้อยแปด
ชิงแชมป์ร้อยแปดประเทศไทยเหรอครับ
ใช่อะไรก็ได้ผมเป็นแชมป์อ่ะ
ประเทศไทย มีประเทศไทยกับอ้อมน้อยนะตอนนี้
อ้อมน้อยก็ดีประเทศไทยก็ได้
อืมอ่ะธนูพิษวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็วันนี้ก็ ก็เน้นหมัดมาเป็นพิเศษครับ
เล่นมาเป็นพิเศษคิดว่าจะจบไวยกแรกไหมเนี่ย
ก็ไม่ไม่คิดครับ
ไม่คิด
พรุ่งนี้ก็ลูกเหล็กไง
จังหวะนับแรกมันเป็นยังไงมันโดนอะไรนับแรก
ก็ต่อยซ้ายนี่แหละครับ
ต่อยซ้าย
ครับผม
แล้วก็พอหลังจากนั้นก็คือตั้งใจปิดเกมเลย
ครับ
เป็นในวันนี้ก็ถือว่าเกินคาดไหม
เกินคาดครับ
เกินคาดนะ
ครับผม
เราชนะมากี่ไฟต์เลยเนี่ย
ไฟต์นี้ไฟต์ที่ห้า
ไฟต์ที่ห้าแล้ว
ครับ
ไฟต์ต่อไปก็ ชิงแชมป์แล้ว
ก็ อยากอยากได้สักเส้นครับ
<laughs> อยาก อยากชิงแชมป์สักเส้นหนึ่งก็ประเทศไทยก็ได้อ้อมน้อยก็ได้
ครับผม ครับผม
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์
ครับ
เป็นไงวันนี้พอใจผลงานตัวเองไหม
ก็ พอใจครับ
พอใจนะ
ครับผม
โอ้โหถือว่าจบเร็วกันเลยยกแรกอาชีพเท่าไหร่เนี่ย
สามหมื่นครับ
สามหมื่นโอ้โห เป็นไงคิดวันนี้ก็ตามเป้านะ
ครับตามเป้าครับ
ไฟต์ต่อไปก็คืออยากชิงแชมป์ร้อยแปด
ครับไฟต์ต่อไปก็จะพัฒนาให้ดีกว่านี้ครับพัฒนาไปเรื่อยๆครับ
ผลงานดีกว่านี้ อ่ะวันนี้อยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณขอบคุณพี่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 ในค่ายแล้วก็ขอบคุณอาจารย์ครับแล้วก็ขอบคุณ ทุกคนที่ช่วยเป็นกำลังใจให้ครับวันนี้ธนูพิษเอาชัยชนะกลับค่ายได้แล้วขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ